อั่งเปาได้อิหยังกินน้อ
อั่งเปาน่าจะตำบักก๋วยเตี๋ยว มาจับเลย วันนี้มาแอ่วหากะ จะได้มาได้น่ะ
สไมซื้อไก่ย่างมาฝาก
เหมาะกับแล้วกะ ไก่ย่างหอมๆ เนี่ย
ไก่ย่างมาเป็นโตแล้วอั่งเปา
กินกับตำส้มเหมาะๆ มานั่งด้วยกันนี่ก่อน มาพดเพเนาะวันเนี้ย
ถือกันเป็นหยังแล้ว
นั่งลงเลย
เอาไก่ย่าง
ขอบคุณเจ้า มาตัดแต่ตับบ่า มาก็ดีละ ตำส้มอีสานให้กินจิ้ม
ได้เลยจ้า ไปหามาเอง มาตำบักหุ่งจ้า
มาตำบักก๋วยเตี๋ยวเจ้า
อั่งเปาใส่พริกบ่
บ่ใส่เจ้า
ตำแบบง่ายๆ เลยเนาะ เอาบักเขือเล่นมาใส่อั่งเปา
เจ้า อันเนี้ยบ้านอั่งเปาฮ้องว่า
บักเขือส้ม สไมเอิ้นบักเขือเล่น แซ่บคือกัน ใส่ไปโลด บักนาวอั่งเปา
เจ้า บีบใส่หื้อเสี้ยง
ของแซ่บของนัวอั่งเปาเอามาใส่ จัดมาน้ำปลา
ใส่ห่าลงไปเจ้า
ค่อยๆ ยั่วๆ จ้ะ
กลิ่นหอมแต๊หอมว่า สไม
เอาเส้นบักหุ่งมาใส่บัดนี้
เส้นบักก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไปเจ้า ใส่ให้หมดเลย จิ้ว จิ้ว กินกัน
ยั่วๆ เลยจ้ะ
กินได้ยังแม่ก้า
เสร็จแล้วซิมเลยจ้า
เจ้า
เอาไปกินเลยจ้า
ไปกินเลยเจ้า ตำบักก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า วันนี้แม่ก้ามาเอง มาตำบักก๋วยเตี๋ยว เหมาะๆ หื้อน้องเปาแซ่บ เอากระถินมาใส่สไม เป็นคนถือเนาะ
จวดไปเลยจ้า
ค่อยๆ เทเด้อ ค่อยๆ อ้าว มันโดนพริกเนาะสไม
เม็ดผักเกษตร กินหลายบ่ได้เด้อจ้ะ กินจวดไปเด้อจ้ะ อีหล่าเว้าเล่นซื่อๆ จ้า
มันกินบ่ได้เด้
อั่งเปากินหลายบ่ได้เด้อ เดี๋ยวมันสิตดเหม็น
เจ้า
อิหล่าสไม
น้องปะเจ้า ตาปะแม่พี่น้อง
อ้อยกินตำบักหุ่งเด้อจ้า บ่เอาหลายอย่าห่างเด้อจ้า อีหล่าขออนุญาตคนเด้อจ้า จวดอั่งเปาจวด <laughs> โอ้ย โอ้ย ไม่หยุดกิน ไม่กินตำบักหุ่ง เจอกันวันละบัดนี้
ไปตวย รสจอกไปตวย ลำขนาดเลย ไก่มาเป๋นตั๋วเลยเจ้า
อยู่ไฮ่อยู่นาจ้ะ
ลำก่อสไมล์
แซ่บอีหลีจ้า อังเปาดีแซ่บบ่
แซ่บขนาดเลย แซ่บลำขนาดเลยเจ้า
ลำได้บ่ล่ะอังเปา
เจ้า ก้อยๆ กิ๋นเนี่ย
ตำจอกจ้า
ปัดโธ่ เหมาะแต๊เหมาะว่าสไมล์ เหมาะขนาด อังเปาชอบกิ๋นเด้อ ป้อแม่ปี้น้องเจ้า วันนี้น้องเปาขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
พ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้อิหล่าสไมล์น้อย ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วมาพ้อกันใหม่เด้อจ้า
แล้วปิ๊กมาปะกั๋นใหม่เด้อเจ้า แล้วเจอกั๋นเด้อจ้า
แล้วเจอกั๋นเด้อจ้า